หมีแพนด้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ หายาก นับวันแต่จะ ร่อยหรอลงไป คนเราก็เฉกเช่นเดียวกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงคนที่หาได้ยากไว้ในโลกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง บุพการี ผู้ทำอุปการะ ผู้ทำคุณงามความดีมาก่อน นี้เป็นประเภทแรก ประเภทที่สอง กตัญญูกตเวที ผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วคิดทำตอบแทน ทั้งสองประเภทนี้พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก อย่างประเภทแรกบุพการีผู้ทำอุปการะก่อน เช่น พ่อแม่ เป็นบุพการีของลูก ครูบาอาจารย์เป็นบุพการีของลูกศิษย์ลูกหา พระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครอง เป็นบุพการีของ พระสกนิกรของอาณาประชาราษฎร์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุพการีของ พุทธบริษัท ที่ว่าบุพการีเป็นผู้หาได้ยาก เพราะว่าคนที่คิดทำอุปการะแก่คนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น หาได้ยาก เพราะส่วนมากคนทำอะไร เช่นนักการเมือง ทำอะไรก็หวังผลตอบแทน หวังคะแนนเสียง หรือใครให้อะไรแก่ผู้ใดผู้หนึ่งนั้น ก็หวังผลตอบแทน แต่ บุพการีผู้ทำอุปการะก่อนที่ชื่อว่าหาได้ยาก เพราะทำไปโดยไม่หวังผลตอบแทน คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เลี้ยงดูลูกโดยไม่หวังผลตอบแทน ครูบาอาจารย์ให้วิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ลูกหา พระมหากษัตริย์ ปกครองอาณาประชาราษฎร์ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา ประกาศหลักคำสอนเพื่อความสุขความเจริญแก่ชาวโลกโดยทั่วไป อย่างนี้เป็นบุพการีที่หาได้ยาก ประเภทที่สอง กตัญญูกตเวที กตัญญูคือรู้ผู้รู้อุปการะ ที่ท่านทำให้แล้ว กตเวทีคิดทำตอบแทน กตัญญูกตเวทีคนที่รู้อุปการะแล้วก็คิดทำตอบแทน คุณงามความดีของบุพการีนั้น พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าหาได้ยาก เพราะโดยส่วนมากนั้น คนได้รับ อุปการะสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น จะลืมเลือน ไม่นึกถึงคุณงามความดีไม่นึกถึงพระคุณของผู้ที่ทำให้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ปิดบังสิ่งที่ป้องกันไม่ให้เรารู้คุณงามความดีของบุปการีก็คืออวิชชา อวิชชาความไม่รู้หรือโมหะความลุ่มหลง ทำให้เรามองไม่เห็นคุณงามความดี ลูกมองไม่เห็นคุณงามความดีของพ่อของแม่ ลูกลูกศิษย์มองไม่เห็นคุณงามความดีของ ครูบาอาจารย์ ประสบนิกรอาณาประชาราษฎร์มองไม่เห็นคุณงามความดีของพระมหากษัตริย์ หรือพุทธบริษัทมองไม่เห็นคุณงามความดีของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น อวิชชาจึงเป็นเครื่อง ทำให้คนเรามองไม่เห็น แต่เมื่อ ตัดอวิชชา เกิดปัญญาขึ้นมาก็จะมองเห็นว่า ท่านเหล่านั้นมีพระคุณต่อเรา พ่อแม่มีพระคุณต่อลูกครูบาอาจารย์มีพระคุณต่อศิษย์พระมหากษัตริย์มีพระคุณต่อพระสงฆ์นิกร พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระคุณต่อพุทธบริษัทแก่และชาวโลกโดยทั่วไป แล้วคิดทำตอบแทน เพราะฉะนั้น อุปการีและกตัญญูกตเวทีนั้นจึงเป็นบุคคล ที่หาได้ยาก แต่คนที่ ทำโดยหวังผลตอบแทนหรือคนที่ไม่รู้พระคุณของผู้มีพระคุณนั้น หาได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เราอยากจะเป็นคนที่หาได้ยากหรือเป็นคนที่ หาได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องพยายามระลึกถึงคุณงามความดีของท่านผู้มีอุปการะคุณแล้วคิดทำตอบแทน ก็จะเป็นกุศลเป็นบุญบารมีของเราเองขอเจริญพร